มาเลยเพื่อนจวดจวดลมหนาว โอ้ยคือหนาว วีไปเล่นหิมะมาไปกินหิมะ วีจะต้มจืดวุ้นเส้นใส่ ไปเลยไปเลยมาดูมาดูวีจะต้มจืด จวดจวดต้มจืดวุ้นเส้นใส่กับ ต้มจืดมาค่ะสดร้อนๆเราสามารถไปปรุงได้นะคะ ต้มจืดใส่หัวไชเท้า โอ้หัวไชเท้าแล้วก็ มาเลยมาเลยใส่วุ้นเส้นแล้วก็ต้มจืดใส่หนึ่งต้มจืดน้ำสต๊อกเราต้องใส่ หมูอ่ะหมูใส่เครื่องปรุงก็คือหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะตามปริมาณวิวิไม่มีผงชูรสใส่น้ำตาลแล้วก็ปูหยองปูหยองเขาเรียกว่าอะไรคนอเนาะคนอโอ้ยจนว่าลืมคนอคนไหมนะคะ ต้มจืดดูสิฟดปุ่มต้มจืดวิวีต้มจืดวุ้นเส้นโอ้ยมันหนาวเราต้องสดร้อนๆเราจะไปปรุงน้ำตาลมะนาวนะคะพริกป่นตามใจชอบ อันนี้ก็กับแกมแซ่บแซ่บวันนี้วันที่สองวันที่สามหอมกรุบหอมกรุบสมพักพูดแล้วก็น้ำลายไหลชิมแล้ว เปรี้ยวมากถูกใจมากเลย ผักดอง ไปเลยไปลุยต้มจืดกับ Vivi ไหมจวดจวดไหมเส้นยาวก็ตัดสิจ้าว่าสันต้มจืด ต้มจืด ต้มจืด หัวไชเท้าวุ้นเส้นนะคะคนอสองก้อนได้หม้อใหญ่นี่ที่ใส่วุ้นเส้นเยอะชอบ เราทานวุ้นเส้นกับผักเราก็ไม่ต้องไปทานอะไรอีกนะคะ ไปดูซิว่ามีอะไรมาก เราจะต้องตักขึ้นมาเราจะหยุมขึ้นมาเลยนะคะ หยุมขึ้นมา เส้นเหนียวหนึบเอ้ามีน้ำไหมล่ะเส้นเหนียวหนึบเลยนี่ ทานได้นะคะสำหรับห่อห่อหนึ่งได้ทานได้เยอะ เราต้องตักเอาน้ำแล้วก็ไปปรุงนะจ๊ะ ต้มจืด ต้มจืด วุ้นเส้น ใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้านี้มีประโยชน์นะคะ แครอทก็บำรุงสายตานะคะ แล้วก็ ตอนนี้ถ้ามันอืดเราก็เติมน้ำสดร้อนๆปรุงเลยเลย เด็กๆก็ชอบนะคะ ต้มจืดให้ ลูกหลานทานนะคะ แครอทฝึกให้ลูกหลานทานผักนะคะเพื่อนๆ ต้มจืด ใส่ผักลงไปเลย ต้มจืดหน้าหนาวเราต้องทาน มาปรุงใส่พริก ใส่พริกใครไม่ทานก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ป้าต้มจืดจวดๆว่าซั่น นิดผักลวกเอาใส่อีกนิดหนึ่งก็ <laughs> ต้มจืด มาเด้อต้มจืดกับ Vivi นะคะ ต้มจืด ต้ม วุ้นเส้นเด็กๆก็ชอบมีไข่ไหมมีไข่มีไข่เอามาเอาไข่มาแกะสิ ต้มจืดจวดๆไปเลยปรุง ใส่น้ำพริกน้ำตาลมีไข่ก็ใส่ไข่ก็ได้โปรตีนนะคะ ถ้าใครไม่อยากโปรตีนจะดูสิวิใส่พริก เส้นอืดก็เติมน้ำค่ะมาเลยมาเลยมาเลย เพิ่มความ หน้าหนาวเราต้องทำต้มจืดนะคะ อย่าไปทำอย่างอื่น ต้มจืดสด คนอรอนโอ้ย วิใส่พริกแล้ว หอมอยู่ในเนาะหอมหอมหอมเอามาโรย ตอนนี้ก็ขาดหอมเอากระเทียม เจียวมาโรยเอากระเทียมเจียวมาโรย แซ่บมากนะคะต้มจืดง่ายง่ายง่ายเด็กๆชอบใส่ให้เด็กๆเด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะว่ามันหนาว หนาวมากหนาวมาก เอ้า ต้มจืดเดี๋ยววีจะเติมน้ำอีกนะคะ ลองชิมไปก่อนอุ้ยคือน้ำนัวนัวเติม พริกป่นน้ำปลาไปก่อนนะจ๊ะ ทานเล่นทานเวลาเราซด ร้อนๆแล้วมัน คนอแล้วมันทำให้เรามีคนอแล้วถ้าเรามีคนอสำหรับคนที่รักสุขภาพก็ไม่ต้องไปเติมเนื้ออะไรลงไปเนื้อ ถ้าอยากเติมกุ้งเติมไข่ลงไป ไปแกะไข่ก่อนนะ <laughs> ไข่ยังไม่เติมเลย ต้มจืดหน้าหนาวเรามาต้องมาต้มจืดด้วยกัน ต้มจืดผัก ใส่นี่แหละค่ะบำรุงสายตานะคะใส่ แครอทใส่ผักกาดขาว แล้วก็ปรุงตามใจชอบนะจ๊ะ ใส่ทานลงไปเยอะๆใครทานหัวไชเท้า สายรูดจะดีว่าสันนะผู้ใดก็วางสันนะ ก็จะเติมเรื่อยๆนะคะเราเติมเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเรา ทำไปถ้าน้ำมัน แห้งเราก็เติมเรื่อยๆนะคะมาเลยค่ะต้มจืด ต้มจืดให้เข้ากับหน้าหนาว วีไปเล่นหิมะมาหนาวมากต้องทานต้มจืดร่างกายเราจะได้อบอุ่นนะจ๊ะมาเลยค่ะมาเลยง่ายๆแต่แซ่บแซ่บ ปรุงปรุง มันจะเผ็ดมาก ถ้าเผ็ดแล้วมันเอาออกไม่ได้ต้อง จะปรุง หนึ่งช้อนปุ๊บบื้อพอแล้ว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  ต้มจืด ร้อนๆนะคะต้มจืดวุ้นเส้นแครอท หัวไชเท้าใครมีผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะแต่ Vivi วันนี้มี แค่นี้ใส่แค่นี้